สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้ครูพัชจะมาสอน ตัวอักษร ที่เหมือนกันนะคะ
ครับ
เดี๋ยวครูพัชจะบอกวันนี้เรามาดูก่อนตัวอักษรที่เหมือนกันเนี่ยครูพัชเลือกมา6ตัวจริงๆแล้วมันมีหลายตัวนะที่เหมือนกันอะแต่ครูพัชจะเอาแบบ ตัวที่ว่าเขียนง่ายๆเนาะตัวที่ว่าเด็กๆคุ้นเคยและใช้กันอยู่บ่อยมากเลยนะคะ มันจะมีทั้งหมด6ตัววันนี้ครูพัชเลือกมายกตัวอย่างมาแค่6ตัว จริงๆแล้วมันมีเยอะอยู่นะแต่เดี๋ยวดูวันนี้ครูพัชเลือกตัวอะไรบ้างคะ
คอควายครับคอช้างครับคอพานครับ
อันนี้ตัวอะไรเอ่ย
คอคนครับคอโซ่ครับ คอฟันครับ
แล้วดูแต่ละตัวสิคะมันต่างกันตรงไหนอย่างเช่นคอควายกับคอคนเนี่ยมันเหมือนกันไหม
ไม่เหมือนครับหัวหยักครับคอคน
ไม่เหมือน หัวหยักมันต่างกันตรงที่ว่าหัวหยักหรือ ไม่หยักใช่ไหมแต่ข้างในนี่มันเขียนเหมือนกันไหมคะ
เหมือนกันครับ
เขียนเหมือนกันเพราะว่ามันหัวอะไร
หัวเข้า
เขียนหัวเข้าเหมือนกันแต่มันต่างกันตรงที่ว่าหยักเนี่ยอย่างถ้าครูพัชจะเขียนคอคนเนี่ยครูพัชก็เขียน หยักปกติใช่ไหมคะ
ครับ
ส่วนถ้าครูพัชอยากคอควายครูพัชก็นึกอยู่ว่าคอควายเนี่ยมันมีหยักไหมนะ แล้วก็ดูว่าเปรียบเทียบกันเราก็เอาตัวมาเปรียบเทียบกัน
ครับ
ระหว่างคอคนกับคอควายเนี่ย มันมีหยักว่ามันไม่มีหยักใช่ไหมเหมือนกับตัวนี้เลยตัวนี้คือตัวอะไรคะ
ตัวช้างครับ
แล้วนี้นะคะ
ตัวโซ่ครับ
เหมือนกับชอช้างกับซอโซ่เลยอุ้ยแล้วครูพัชจะรู้ได้ไงอ่ะมันเหมือนกันหรือมันต่างกันครูพัชก็สงสัยอยู่นะเป็นก้าวก็จะสงสัยไหมว่ามันต่างกันยังไง
ไม่สงสัยครับ
เพราะว่ายังไง ก็คือมันไม่ได้ต่างกันเยอะใช่ไหมคะ
ครับ
มันต่างกันแค่ว่าตรงหัวหยักกับไม่หยัก
ครับ
แล้วตัวนี้ล่ะสองตัวนี้ล่ะ พอพานกับฟอฟันล่ะมันต่างกันตรงไหน
ฟอฟันจะหางยาวครับ
พอพานมันเป็นไงหางสั้นใช่ไหมแล้วถ้าครูพัชอยากได้
หางสั้นครับ
พอพานเนี่ยครูพัชก็ตัดหางได้ไหมตัดหางฟอฟันไปเลยมันก็จะเป็นพอพานใช่ไหม
ใช่ครับ
มันไม่ยากเลยเนาะแล้ววันนี้นะคะครูพัชจะมีสื่อให้เล่นก็คือเป็นเกม โดยเกมอันนี้ เขาเรียกว่าอะไรเอ่ย
ลูกเต๋าครับ
ลูกเต๋าวิธีการเล่นนะเดี๋ยวครูพัชจะสาธิตให้ดูก่อน ครูพัชเนี่ยก็จะเอาตรงนี้แหละสื่อเอาสื่อเนี่ยสื่อแผ่นพวกเนี้ย วาง แล้วครูพัชก็จะ ตัวอย่างเช่นเดี๋ยวครูพัชจะบอกว่าทอยลูกเต๋าลูกนี้4รอบก้าวก็ทอยเลยนับเลยนะ1 2 3 4เลขที่4มันเป็นเลขอะไร
คอคนครับ
คอคน ครูพัชก็บอกนั้นเราเอากระดาษมาเลย1แผ่น แล้วก็เขียนคอคนเข้าไปใช่ไหมคะ
อือฮึ
คอคนแล้วก็เขียนเสร็จปุ๊บ แล้วเราก็จะมาโรยอันนี้คืออะไรคะ
กากเพชรครับ
ทราย แต่ของก้าวจะเป็นกากเพชรของคุณพัชจะซื้อมาแบบเป็นทราย
ครับ
พอเราก่อนที่เราจะโรยเนี่ยเราก็เขียนคอคนเสร็จแล้วใช่ไหมคะแล้วก็เอานิ้วเราเนี่ยนะลองเป็นดินสอดูสิแล้วก็บังคับนิ้วเราให้เป็นดินสอปึ๊บ แล้วก็ม้วนหัวคอคนเขียนยังไงนะ ใช่แบบนี้ไหมนะ อ๋อพอเราเขียนเสร็จแล้วปุ๊บ เราก็เริ่มเอาทรายเนี่ยโรยเอากาวเนี่ยโรยก่อนแล้วก็เอาทรายโรยเป็นกากเพชรได้เนาะเดี๋ยววันนี้เราจะลองเล่นเกมนี้กันดูเนาะ อันนี้เดี๋ยวครูพัชจะไม่บอกนะว่า มันเป็นตัวอะไรนะ ก็คือครูพัชก็จะสลับไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วครูพัชก็จะนับนะเดี๋ยวหนูเตรียมโยนลูกเต๋าลูกนี้เลย เดี๋ยวนะ ครูพัชนึกก่อนนะครูพัชชอบเลขอะไรดีนะ เลข6ลองโยนซิ6รอบ นับด้วยนะ นับดังๆ อยู่ที่เลขอะไรคะ
โซ่ครับ
ซอโซ่ทีนี้หนูก็เอากระดาษไป1แผ่น เรามาวาดซอโซ่กันเลย
ครับ
เราทำไปพร้อมๆกันเลยนะคะ
ครับ
เอากาวทาได้เลย
ครับ
อันนี้เราเก็บไว้ก่อนเนาะ เดี๋ยวครูพัชก็จะเอากาวทาของครูพัชเหมือนกัน แล้วค่อยๆทานะเดี๋ยวกาวมันจะเยิ้มมากเกินมันก็จะดูไม่สวย
ครับ
ใช่ไหมทีนี้ หนูอยากลงทรายหรือลงหิน หนูอยากจะเอาอะไรก่อน อยากจะลองเป็นทรายก่อนหรือว่าหินก่อนดี
ได้ครับ
ทรายเอาสีไหนเอ่ย
เอา สีนี้ครับ
สีเทาใช่ไหมเดี๋ยวครูพัชเก็บนะ มันหมดแล้วแหละอ่ะอันนี้ อ่ะแล้วเราก็ค่อยๆโรยอ่ะเดี๋ยวครูพัดจะลองสีแดงอุ้ยมันหกแล้ว เอาใหม่นะครูพัดเอาจากตรงนี้ เราก็ค่อยๆโรยเลย โรยตามที่ว่าเราเขียนเลยค่อยๆโรยโรยทีละนิดนะลูกแล้วหนูก็เคลียร์ไปเรื่อยๆค่อยๆโรย โอเค
Let's see.
เราเอากลับเอาทรายลงหน่อย ให้มันเหลือเฉพาะที่ว่าเราโรยนี่แค่นี้
ครับ
หนูลองดูซิหนูลองเทของหนูออกซิ
เทบนโต๊ะเลยครับ
เทเลยเทตรงนี้แหละเดี๋ยวเราค่อยไอ้นี่ทีเดียว ลองเทซิว่าของหนูมันจะเหลือชอช้างสวยไหม ดูซิหนูโรยเกลี้ยงหรือยัง หนูคิดว่าหนูโรยยังไม่เกลี้ยงหนูก็ไปหยิบมาค่ะหยิบมาค่อยๆโรยหยิบที่มันหกมานะเนี่ยตรงเนี้ย
ครับ
ลองดูซิ ที่เราโรยไม่เกลี้ยงเพราะอะไรเพราะเราทากาวไม่แน่นหรือเปล่า แล้วดูซิ เราลองเอามือเราดูซิเราลองเอามือเราทาบอย่างนี้ซิแล้วก็เขียนซอโซ่ซิ
Let's see.
ใช่ไหมใช่ซอโซ่ไหม
ใช่ครับ
ถ้ามันรู้สึกว่ามันยังไม่เรียบร้อยพอหนูก็เอาโรยอีก เสร็จแล้วทำไมมันเป็นอย่างนั้น โรยใหม่นี่ ค่อยๆโรยนี่โรย บางทีหนูอาจจะทากาวน้อยเกินไปอย่างนี้ก็ได้เนาะ
อันนี้ก็เป็นสายสีใช่ไหมครับครู
ใช่ครับอันนี้มันเป็นสายสี อันนี้คือเสร็จแล้ว เดี๋ยวหนูทากาวอีกนิดนึง เพราะว่าหนูอาจจะทากาวน้อยเกินไปมันก็เลยแบบ ทำให้กากทำให้ทรายไม่ค่อยติดหนู หนูลอง เอานี่ลงใหม่สิ
ครับ
Let's see.
ตัวตรงนี้ อันนี้คือตัวชอช้างหรือซอโซ่คะ
โซโซ่ครับ
อันนี้คือซอโซ่ของหนูเสร็จแล้วเราวางไว้ก่อนนะคะต่อไป เรามาเล่นเกมกันอีก ต่อไป
นิ่ม
โอเคเราตากให้แห้งก่อนเนาะ ต่อไป เตรียมนะพอจะเอาเลข อะไรอีกดีนะ เอาเลข2
สองครับ
โยนสิ2ได้เป็นตัวอะไร
ชอช้างครับ
ชอช้างซึ่งชอช้างกับตัวต้นกี้คือตัวอะไร
สองช้าง โซโซ่ครับ
ซึ่งต้นเมื่อกี้เป็นซอโซ่ตอนนี้เป็นชอช้าง เรามาเริ่มทำชอช้างกันเลย
เหมือนเดิมใช่ไหมครับครู
เหมือนเดิมเลย เรา ค่อยเก็บทีเดียวลูก หนูก็เขียนชอช้างลงไปเลย
ครับ
พอเราได้ชอช้างแล้วใช่ไหมคะสิ่งที่เราต้องการแล้ว ต่อไปคืออะไรคะ
เก้า
เราลงกาวได้เลยมา
นี่เนี่ยนี่เนี่ย
คราวนี้เราทากาวเราทาเยอะๆหน่อยนะเผื่อ กากเพชรเราจะได้ ติดเยอะๆหน่อยเวลาเราโรยกากเพชรหรือโรย ต่อไปเราลองเป็นหินบ้างไหม เมื่อกี้เราใช้ค่ะ
ครับ
รอบที่แล้วเราใช้อะไรไปคะทรายไปแล้ว
ใช่ครับ
รอบนี้เราลองหินสิ เราก็ค่อยๆโรยเลยถ้าอันไหนมันออกนอกเส้นเราก็จัดระเบียบมันหน่อยนิดหน่อยเนาะ เดี๋ยวเขาแรงนะเดี๋ยวมันหลุดหมดลูก เราดูสิ อันนี้คือตัวอะไรคะ
ชอช้างครับ
เราดูสิ ระหว่างสองตัวนี้ที่หนูทำเนี่ยมันต่างกันไหม
ต่างกันครั
เห็นไหมหัวมันคนละแบบกันเลยซอโซ่ก็จะเป็นหัวแบบนี้
บ ครับ
ชอช้างก็จะเป็นหัวแบบนี้ต่อไปเรามา ทำอีกหนึ่งตัวอักษรกันดีกว่า
ครับ
ทีนี้คราวนี้เราจะโรยกากเพชรแล้วเนาะ
ครับ
ครูพัดอยากได้รูปเต่าสัก10 รอบ เป็นตัวอะไรคะ
ขอบคุณครับ
ซึ่งคอคนจะเป็นหัวเข้าหรือหัวออกคะ
หัวเข้าครับ
หัวเข้าเรามาลองทำคอคนกันเลยดีฟ้า นี่กระดาษคนละหนึ่งแผ่นเหมือนเดิม ไปเรามาวาดคอคนกันเลย
Let's see. Let's see. Let's see.
วันนี้นะคะสรุปได้แล้วว่า วันนี้ เราเล่นเกมเนี่ยเราได้ทำตัวอักษรไปกี่ตัวคะทั้งหมด
3 ตัวครับ
สามตัวได้แก่ตัวอะไรบ้างคะ
ได้แก่โซโซครับ
ตัวต่อไปค่ะ
ตัวต่อไปโคคนครับ
ตัวต่อไปค่ะ
ชอช้างครับ
โอเค สำหรับวันนี้จบคลิปแล้ว ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
บ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
ย